ด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมี
ส่งตรงสิ่งดีๆนะคะ From England นะคะถึงทุกคนทั่วโลกเลย
บานใจมีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัว
ด้วยการลุกขึ้นมา ชะตาให้ตัวเอง โหดูกาแฟน่ากินมากทุกคนคะ
ชีวิตสุด
น่ากินมาก
ดีงามคน
เวลากาแฟของพี่ยาย่า
ดี
โอ้อร่อยมาก วันนี้นะคะพี่ยาย่ามี3เคล็ดลับนะคะ3เคล็ดลับนะคะแห่งความสำเร็จมาฝากทุกคนนะคะถ้าเรานะคะอยากประสบความสำเร็จนะคะสิ่งแรกเลยทุกคนรู้ว่าจะต้องเปลี่ยนที่ mindset จะต้องเปลี่ยนที่นะคะความคิดของเราก่อนสิ่งแรกเราต้องเปลี่ยนที่ความคิดของเราก่อนนะคะคนสำเร็จทุกคนเขาจะเปลี่ยนที่ความคิด 80% นะคะวิธีการมันก็จะตามมาเอง 20% นะคะทุกคนคะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะคะ ถ้าเราเรียนรู้นะคะเรียนรู้มันก็จะทำให้เรามีความรู้มากขึ้นและเราสามารถที่จะทำสิ่งดีๆมากมายนะคะการที่เราเปลี่ยนที่ความคิดมันจะทำให้เรานะคะไม่เป็นเหมือนเดิมนะคะทุกครั้งที่เรายังไม่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีคิดเราก็จะคิดแบบเดิมๆแบบที่เราเคยทำมาก่อนนะคะเราเคยทำมาแบบไหนเราก็จะเคยทำแบบนั้นมันก็จะเหมือนกับวนลูปนะคะอีหลอบเดิมนะคะก็คือไม่สำเร็จทำมาทุกครั้งก็เหมือนเดิมเหมือนกับที่เราทำมาเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนวิธีคิดเราเปลี่ยนวิธีการก็คือสมมุติเราขายแบรนด์นี้เราก็เปลี่ยนไปทำอีกแบรนด์อื่นไม่สำเร็จเราก็เปลี่ยนไปทำแบรนด์นั้นแบรนด์นี้แบรนด์โน้นแบรนด์นั้นเรื่อยๆมันไม่มีที่สิ้นสุดแต่ถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเราก่อนเราถึงสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะคนที่เขาประสบความสำเร็จนะระดับโลกเขาก็เปลี่ยนที่ความคิดก่อนสิ่งที่เราจะสามารถเปลี่ยนความคิดของเราได้เราจะต้องมีการรับข้อมูลเยอะๆเรียนรู้เยอะๆนั่นก็คือการ input ข้อหนึ่งเลยนะคะเราจะต้อง input เรียนรู้นะคะรับข้อมูลเยอะๆเข้าสู่สมองของเรานะคะโดยที่เราผ่านการเรียนการอ่าน การฟังและการดูนะคะเรานะคะเรียนผ่านการฟังและการดูเราอ่านหนังสือเยอะๆอ่านหนังสือระดับโลกหรือว่าอ่านหนังสือที่มันประเทืองปัญญาของเรามันก็จะทำให้เรา input ได้มากขึ้นสิ่งที่คุณเสพกับสิ่งที่คุณสร้างนะคะ การที่คุณนะคะอ่านน้อยฟังน้อยนะคะข้อมูลในสมองของคุณมันก็จะเล็กค่ะทุกคนค่ะนะคะถ้าจะเล็กมากนะคะถ้าคุณนะเรียนรู้มากๆเรียนรู้เยอะๆในสิ่งที่มันเกี่ยวกับการที่คุณจะทำนะคะในสิ่งที่คุณจะทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณก็อ่านมันอ่านหนังสือนะคะถ้าไม่ชอบอ่านก็ฟังนะฟังหนังสือเสียงหรือนะคะดูชีวิตคนที่คุณปรารถนาคนที่คุณต้องการคือคุณเสพให้เยอะๆนะคะเมื่อไหร่ที่คลังสมองของคุณมีข้อมูลเยอะๆสมองของคุณมันก็จะขยายมันก็จะใหญ่นะคะถ้าเรามีอินพุตน้อยสมองเราก็เล็กเวลาที่คุณจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตของคุณเวลาที่คุณจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตของคุณ นะคะสิ่งที่คุณสร้างผลลัพธ์ที่ออกมามันจะเท่ากับสมองที่คุณรับข้อมูลเข้าไปค่ะทุกคนคะนะคะมันจะเท่ากันแต่ถ้าคุณนะคะ input เยอะมากนะคะการเรียนรู้นะคะอย่างคุณอยากทำหุ้นนะคะคุณก็เรียนเกี่ยวกับหุ้นนะคะสมองของคุณมีนะคะมีความรู้มากความรู้เยอะนะคะสมองของคุณมันก็จะทำงานได้เยอะเวลาที่คุณนะซื้อหุ้นทำหุ้นขายหุ้นคุณก็จะนะคะทำเงินได้มากมายมหาศาลตามที่คุณเรียนตามที่คุณใส่ input เข้าไปนะคะ ถ้าเรา input ข้อมูลนะคะเราก็ควรจะ input ข้อมูลตามความถนัดของเราอะเรียนรู้ตามความถนัดของเราบางคนไม่ชอบอ่านอย่างเงี้ยบางคนไม่ชอบอ่านหนังสือคุณก็ฟังคลิปดีๆนะคะหรือฟังหนังสือเสียงนะคะมีเยอะมากใน YouTube หรือฟังคลิปที่เขานะคะสอนให้พัฒนาความคิดพัฒนาปัญญาของเราทำให้เรานะคะมีพลังบวกมีพลังที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะใช้ชีวิตในการทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้นะคะบางคนก็ชอบอ่านบางคนก็ชอบดูนะคะบางคนก็ชอบฟังเอาสิ่งที่เราถนัดนะแล้วแต่จริตของเราจะเรียกจะชอบอินพุตแบบไหนอ่ะก็ให้มันถูกกับจริตของเราเราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นมันจะเรียนรู้และพัฒนาได้ไวและมันจะทำให้เรามีข้อมูลในสมองเราเยอะนะคะเมื่อเรามีข้อมูลเยอะเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดได้นะเหมือนกันเลยนะคะ เจฟเบซอสนะคะเขาเป็นเจ้าของ Amazon นะคะเขาเป็นนักธุรกิจที่รวยระดับโลกนะคะเขานะคะได้มีการเรียนรู้6ชั่วโมงเลยนะคะต่อวันเห็นไหมคนสำเร็จเขาใช้ เวลาในการเรียนรู้6ชั่วโมงคุณคิดดูนะคะเขาเรียนรู้การอ่านนะคะการอ่านหรือการฟังนะคะเขาดูแล้วเขาก็มาพัฒนางานของเขาเห็นไหมคะ Amazon เจริญรุ่งเรืองมากแล้วก็ขายดีมากนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะในอังกฤษตอนนี้ก็ Amazon นะคะตอนนี้ เห็นไหมคะว่าการอ่านการเรียนการที่เรานะคะพัฒนาสมองของเราพัฒนาความคิดของเราให้เขามีความคิดนะคะไม่ให้สมองเราฝ่อเราพัฒนาตลอดให้รอยหยักสมองเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น input มากนะคะเราก็สามารถที่จะ output ได้นะคะเมื่อเราได้ input เรียนรู้สิ่งต่างๆเข้าไปในตัวเรามากแล้วนะคะเราจะต้องมีการถ่ายทอดที่ดีด้วยนะคะเราจะต้องมีการถ่ายทอดด้วยเพราะการถ่ายทอดของเรานะคะมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้นะคะเราจะต้องมีการ output ค่ะทุกคนค่ะข้อ2เลยก็คือ output ก็คือการถ่ายทอดข้อมูลที่เราเรียนมาเยอะๆนะที่เราเรียนมาแล้วเอามาสร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดประโยชน์กับตัวเราเองแล้วก็คนอื่น การที่เรียนมาแล้วคุณไม่ยอมถ่ายทอดเลยก็เท่ากับศูนย์มันก็จะหายไปยิ่งคุณถ่ายทอดยิ่งคุณเอาออกมาแบ่งปันน่ะสิ่งที่คุณทำได้อะคุณเอาออกมาแบ่งปันแบ่งปันมันก็จะทำให้สมองของคุณจำได้และมันก็จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการที่คุณเรียนรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสมองของคุณก็จะพัฒนานะคะการที่คุณถ่ายทอดให้คนอื่นสมองของคุณพัฒนาคุณมีเอาพุตเยอะนะคะมันก็จะทำให้คุณนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น นะคะบางคน input เยอะมากแต่ output น้อยนะคะก็คือเรียนรู้มาเยอะมากบางคนไปเรียนมาเป็น10 คอร์สนะคะเป็น10คอร์ส10แคมป์สัมมนาเยอะมากบางคน20 30 40แต่ถ้าคุณ output น้อยมันก็ไม่สร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณและคนอื่นและไม่สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้แต่บางคนกลับกัน บางคนอ่ะเขา นะคะเขาเรียนรู้มาเยอะแล้วเขาเอามาถ่ายทอดเขาไปเรียนแค่คอร์ส2คอร์สหรือ1แคมป์2แคมป์อย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะเอามาทำเงินได้เป็นหลายแสนเป็นหลายล้านนี่คือการที่เขา input แล้ว output เยอะเขาก็จะได้เงินเยอะ นะคะบางครั้ง การที่เรานะคะมันแตกต่างกันแบบนี้บางคนเรียนรู้มาเยอะ input มาเยอะนะคะแต่ output น้อยก็ไม่สร้างรายได้นะคะบางคนนะคะบางคน input มาเยอะนะคะแล้วก็ output เยอะนะคะมันก็สร้างรายได้คือมันแตกต่างกันแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะยิ่งเราถ่ายทอดนะคะเราก็จะยิ่งมีคุณค่าสร้างคุณค่าให้คนอื่นมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีรายได้เพิ่มขึ้นสิ่งดีๆก็จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานหรือความสัมพันธ์ต่างๆอ่ะมันก็จะเข้ามาเพราะเราให้นะคะ ครูสิตาสอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้นั่นคือนะคะเป็นจริงค่ะทุกคนค่ะยิ่งเราเอามาถ่ายทอดแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับคนเวลาที่คนเขาฟังแล้วเขามีความคิดและเขามีจิตวิญญาณที่สูงขึ้นดีขึ้นปรับทัศนคติของเขาไปในด้านบวกมากขึ้นเราก็จะได้บุญและได้สร้างคุณค่าให้กับคนคนนั้นเช่นกันค่ะถึงแม้จะเป็น1คน2คนมันก็เป็นคุณค่าที่ยอดเยี่ยมมากที่เราได้ถ่ายทอดที่เราได้ทำนะคะนั่นคือสิ่งที่เราเรียนมาเราจะต้องเอาออกมาถ่ายทอดนะคะถ่ายทอดให้คนได้นะคะได้เกิดประโยชน์นะคะเราถึงสามารถที่จะ ทำเงินหรือว่าสร้างรายได้ให้เราได้นะคะที่คนสำเร็จเขาเอามาทำคือ input output และข้อสุดท้ายเลยนะคะข้อ3คุณจะต้องตรวจเช็คตัวเอง ตรวจเช็คสถิติตัวเองนะคะบริษัทอ่ะเขายังเช็คสถิติคุณในการทำงานเลยว่าคนนี้ทำงานแบบไหนคุณทำงานแบบไหนให้กับเขานะคะเพราะฉะนั้นทำไมตัวคุณจะไม่เช็คนะคะสถิติของตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำมาทั้งหมดเนี่ยฉัน input ฉัน output ฉันเรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ยหรือเราทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งอยู่เราทำนะคะเราเรียนรู้แล้วก็ทำธุรกิจนั้นอยู่นะคะเราต้องเช็คด้วยว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำอ่ะมันเข้าใกล้ความสำเร็จหรือยัง สิ่งที่เราทำอ่ะมันกำลังถึงเป้าหมายเราหรือยังมันถึงเป้าหมายถึงของเราหรือยังเราต้องตรวจเช็คได้นะคะถ้าเราไม่เช็คตัวเองเราก็จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเป้าหมายของเรามันเหลือ อีกเยอะไหมเราก็จะไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คด้วยเพราะเราจะได้รู้ว่า เราจะต้องเพิ่มเติมเราจะต้องปรับปรุงส่วนไหนของตัวเรานะคะถ้าเราไม่เช็คสถิติตัวเราเองนะคะเราก็จะไม่รู้ว่าฉันต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนเราก็จะปล่อยมันตามไปเรื่อยๆนะคะเรารับข้อมูลมาเราก็ต้องเอาพุทข้อมูลของเราเพื่อที่เราจะได้จดจำสิ่งที่เราทำนะคะทั้งหมดและเราอย่าลืมเช็คสถิติของตัวเราเองว่าการที่เราทำงานมาทั้งหมดวันนี้นะคะมีอะไรที่เราทำได้ดีมากเฮ้ยวันนี้เราตอบ inbox ลูกค้าดีมากเลยเราก็จดไว้ ตอบแบบนี้ลูกค้าชอบนะคะหรือเรานะขายของนะคะเรามีแถมนิดๆหน่อยๆให้ลูกค้าไปแล้วลูกค้าตอบรับกลับมาดีมากเราก็จดไว้นะคะเราจดไว้นะคะอันไหนที่มันไม่ดีเฮ้ยเราคุย inbox นานเกินไปนะคะแทนที่เราจะคุย inbox กับลูกค้าไม่เกิน2นาทีไม่เกิน3นาทีอย่างเงี้ยเราคุยกับลูกค้าคนหนึ่งเป็นชั่วโมงมันก็จะตัดเวลาของเราลงไปเพราะฉะนั้นเราก็เอามาเช็คสถิติของเราแบบนี้แล้วเราเหมือนกับเราลับคมวิชาของเราลับคมอาวุธของเราเราก็จะพัฒนาและก็ทำให้ เราอะนะรุ่งเรืองขึ้นเหมือนกันกับสิ่งที่พี่ญาญ่าพูดมาทั้งหมดมันเป็นเคล็ดลับของคนสำเร็จระดับโลกเขาทำและที่สำคัญนะคะไม่ใช่เฉพาะคนสำเร็จนะคะระดับโลกคนสำเร็จทั่วไปเขาก็ทำกันแบบนี้นะคะเราลองเอาไปทำดูนะคะมันจะเกิดประโยชน์ให้กับเราแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนจ้าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้าไปแล้วค่ะ